โอ้ย โดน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 
สวัสดีครับ วันนี้เอกไดวิ่งอยู่ที่โนนสูงจังหวัดนครราชสีมา วันนี้มารับช่างเกมนะ นี่ แล้วก็น้องอะไรนะครับ
แม็กครับ
น้องแม็กแล้วก็ช่างเด่นนะ วันนี้เอาเรือบันไดมา โดนช่างเกมหลอกให้มานะครับ บอกว่าปลากรายขึ้นเยอะมากชั่วโมงเดียวยิงเป็น20 ที ยิงจนเจ็บหมด
เจ็บไข่เว้ย
ไม่รู้ไปทำอะไรมาไม่รู้เจ็บนี่ คอยติดตามดูกันนะว่าจะเป็นยังไง เอาเรือบันไดมาลงแล้วก็ช่างเกมช่างเด่นแล้วก็น้องแม็กนี่ก็จะยิงอยู่บนบกบนฝั่งนี่แหละคอยติดตามรับชมให้กำลังใจกันจัดไปแจ๋ว ตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้วนะฮะวันนี้ก็เจอทีมงานพี่จวบ นี่ครับ แล้วก็พี่ตังพี่ตั้ง พี่จวบนี่ก็ไม่ได้มาหาแกสักที ไม่มีโอกาสได้มา วันนี้ไอ้เกมมันตัวให้มา ไม่ได้บอกว่ามาเจอพี่จวบนะ มาเจอกันที่หมายโดยบังเอิญนะครับ ก็ คอยติดตามดูกัน เรายิงปลากรายที่คลองน้ำมูลนี่แหละแถวบ้าน สำลิดนะครับ พิมายโคราชบ้านเอง จัดไปมึงเนี่ยเต็มระบบ
ไปพร้อมแล้วครับ วันนี้ผมให้ช่างเกมทำลูกดอกมาให้เพิ่ม มันจะมีความยาวแล้วก็ความใหญ่ต่างกัน ผมจะเอามาลองเทสกับปืนผม ตัวนี้ผมใส่ตอนนี้ใส่4 มิล 40 เซนอยู่ เวลายิงไปแล้วลูกดอกหัวมันจะ ต่ำลงอย่างนี้ ผมไม่แน่ใจมันเป็นเพราะลูกดอกหรือมันเป็นเพราะยาง ผมเลยให้ลูกช่างเกมทำยาวขึ้นมา มันจะมี ความยาวแตกต่างกันแล้วก็ขนาดเดี๋ยวจะลองดูว่าอันไหนมันเข้ากับปืนผม แล้วถ้าอันไหนมันยิงแล้วมันไปตรงๆ เดี๋ยวผมก็จะใช้ตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวจะลองตัวนี้ดูก่อน ตัวนี้น่าจะ50 เซนนะ 45 หรือ 50 เนี่ยนะประมาณนี้ ลองดูกันครับ จ้องอยู่ทางนี้ไปขึ้นทางโน้นดูโอ้หงึดไหล ตรงนี้ปลาขึ้นอยู่แต่ว่าลมแรง คลองมูลมันจะคดโค้งไปโค้งมาคดโค้งไปอย่างนี้มันจะบังลมทางนี้ เราพายไปหาที่บังลมเนี่ย ปลามันตื่นไหม พายไปดูปลาไปเรื่อยพี่น้องไป ย้ายไปเรื่อยๆล่องน้ำมูล โอ้ย โดนโดนโดน โดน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 เป็นไงขึ้นไวดีนัก เป็นไงไหนนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูก โดนโดนโดน มามามาอย่าคล้องอย่าคล้อง มามา โดนแล้วครับโดนแล้วครับพี่น้อง มามามา มามา มามามาอย่าคล้องอย่าคล้องอย่าคล้อง วัดขึ้นมาเลย เดาเอาเด้ตอนนี้พายเรือมาเห็นมันขึ้นนะพี่น้อง มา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  ดูว่ามันจะโดนยังไง ผมว่ามันเหมือนมันข้ามมันคือโดนเปล่าวะ เดี๋ยวนะ ต้องระวังตอนที่มันจะวิ่งนะ สาย80 ปอนด์นะ สาย PE 80 ปอนด์นะครับ โดนยังไงก่อนดูก่อน โอ้โดนเข้าหางอยู่ครับ โอเค ได้อยู่ครับ ไม่หมิ่นไม่หมิ่น เฮ้ย หมิ่นหรือหมิ่นวะ อ๋อ มันโดนฝั่งนี้ทะลุออกฝั่งนู้นเดี๋ยว ดูดีๆกัน ได้อยู่ได้อยู่ มันแล้วครับมันแล้ว ปลากรายแม่น้ำมูลนะครับ เดี๋ยว น้อง จกเหงือกมันจะวาดกัน ยกขึ้นได้ไหม กลัวมันหลุดอ่ะสายมัน80 ปอนด์เอง จกเหงือกมันก่อน ระวังตรงไอ้นี่มันอย่างเดียว ถ้าจกเหงือกได้ก็ได้ละปลากราย โอเค เรียบร้อย โอเคสุดยอดนัดที่2โดนแล้วนะฮะ ปลากรายแม่น้ำมูลครับใสสวยๆครับ เจ๋วเลยเข้าหางนะเปี้ยขึ้นมาใส่ลงไปตั้งโดนครับ นี่เลยเต็มเต็ม ใสสวย อ่ะโอเค ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันเลยพี่น้องยาวไปยาวไป ทีมงานก็ ไม่รู้ไปทางไหนกันหมดนะฮะเขาจะไปหาเลาะยิงอยู่ตามขอบนะครับผมก็ล่องเรือไปเรื่อยๆลมมันแรงนิดนึงวันเนี้ย ตรงนี้มันจะขึ้น2ตัวตอนแรกเห็นขึ้นทางนู้น แล้วก็ ทอดสมอตรงนู้นนะ แล้วลมมันพัดไหลมานี่แล้วปลามันขึ้นตรงนี้ผมก็เลยจ้องดู โผล่ขึ้นไปปืนจริงๆ <laughs> ยิงไปโดนฟุกคักจัดไปพี่น้อง นี่นะครับวันนี้ทดลองลูกดอกยาวนะครับ ลูกนี้น่าจะ45หรือ50เนี่ย แต่ยาวกว่าเดิมอันนี้ 40 เซน อันนี้40อันนี้น่าจะ50ลูกดอก40เนี่ยผมยิงแล้วเวลาลูกมันไปแล้วมันหัวมันจะดิ่งไปแบบนี้ มันไม่ไปตรงแบบนี้ไง มันไปแล้วมันชึกไปเงี้ย ก็เลยให้ช่างเกมทำลูกดอกมาให้มีหลายลูกนะ แต่ว่าลองดูลูกแบบนี้ลูกยาวใส่เข้าไปยิงโอเคนะฮะ ผมลองยิง2นัดแล้วลูกไม่ตีลังกาไม่ไปแบบนี้ มันไปตรงๆแบบนี้เลย แจ๋วใครอยากได้ลูกดอกแบบไหนสั่งได้กับช่างเกมนะครับ น้ำไม้ยิงปลาโคราชนะครับช่างเกมสั่งได้เลยของผมที่มีอยู่ที่ร้านก็จะมีแต่40 เซนหัวพอกนะครับแต่ว่าถ้าอยากได้สเปคไหนก็สั่งกับช่างเกมโดยตรงนะฮะจัดไปพี่น้อง โอ้เธอหวานเจี๊ยบ หายแจ๊บ หายแซบหายช้อย อะไรวะ เฮ้ยอย่าบอกว่าข้าม โอ้โหรอตั้งนานขึ้นมายิงข้ามซะงั้นพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ย พลาดแล้วพี่จอบเอ้ย โอ้ ไม่โดนว่ะพี่จอบเอ้ย มาลุ้นดูตัวนี้ครับ ขึ้นตรงนี้แหละแถวหน้าผักตบนี่ ลุ้นดูว่าประมาณกี่นาที ผมเดาว่าประมาณสัก12 นาทีนะ ตอนนี้9 นาทีแล้วนะ เดี๋ยวก็เตรียมตัวรอดู ไม่ได้จับเวลาดูตั้งแต่ทีแรกเห็นแต่มันขึ้น แล้วก็เอาเรือเข้ามาเลย แล้วก็รอดู15 นาทีแล้วนะครับยังไม่ขึ้นนะ ลุ้นขี้แตกเลย มันจะขึ้นทางไหนวะ อุ้ย ไม่โดนอีกแล้วพี่ข้ามว่ะพี่ <laughs> ปลาขึ้นปลายปืนนี่ แต่ตัวน้อยนะไม่ใช่ตัวนี้นะ โอ้ผิดพลาดเลย มันชอบขึ้นก่อนนะ โทษครับเรามือปืนของเรา 1 2 3 4 <laughs> เห็นยังกัน <laughs> จอยลอย เฮ้ยโดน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  <laughs> โดนอยู่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามามานี่มานี่อย่าไปพันนู่น โดนแล้วครับโดนแล้วครับ พันแล้วป่ะ เออ เข้าไม้แล้วนะพันไม้แล้วไม่บึงไม่มาแล้ว หมอเรือถอนมาแล้ว หลุดมา อย่าคล้องอย่าคล้อง รู้สึกว่าไม้จะถอนขึ้นมาด้วยแล้วนะ ถอนมาถอนมาถอนมา เป็นไม้อะไรไม่รู้นะถอนมานะ เต็มเต็มลำ เต็มเต็มลำอยู่ แบบนี้สิ นี่จะแจ๋ว มาแล้วครับตัวที่สองครับพี่น้อง เรียบร้อย <laughs> แจ๋ว เอาจนได้ พวงหน้าด้วยเนี่ย โอเคนะครับตัวที่สองตามมาแล้วครับพี่น้อง เต็มเต็มลำครับตัวนี้ โบ๊ะเข้านี่เลย เข้าเต็มเต็มอยู่ สุดยอดปลากรายแม่น้ำมูลนะฮะจัดไปครับ มีอะไรร้อยมันวะ เดี๋ยวปลาให้ เจ้าเด่นไปเก็บไว้ก่อน ปลามันจะเน่า เอาตัวนี้ขึ้นไปก่อนตัวนี้มันตายแล้ว เดี๋ยวตัวนี้ยังไม่ตายดีนะ ผมเสียบไอ้นี่มันละนะ จกตรงนี้ ลองเข้าไป โอเค สองตัวให้เด่นไปเก็บ เดี๋ยวปลามันจะเน่าก่อน ที่ได้นะ ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ จัดไปครับ เดี๋ยวผมพายเรือขึ้นไปหารถนั่นแหละ โอ้โห พี่น้องดู ผักบุ้งโคตรงามเลย ยอดอย่างสวย ผักบุ้งแม่น้ำมูล นี่ครับ แบบอ้วร้อนครับนั่งบังร่ม ต้นยูคาแป๊บนึง ปลากายก็ มันไม่ค่อยหนาตัวแต่ก็มีให้ ยิงเรื่อยๆนะ พายไปไกลๆก็มีขึ้นบ้างเป็นตัวสองตัวแต่ว่ารอนานมากขอบอก แต่ละตัวนี่15-16 นาทีทั้งนั้นนะฮะเคยยิงอยู่แถวบ้านก็มีแต่10 นาทีประมาณนี้มาที่นี่15-16 นาทีทั้งนั้นเลย ปอดใหญ่มาก ปลาแต่ง <laughs> ปลากาย เฮ้ย โดนไหม ดักยิงสวายปลากายขึ้นมาเสยว่ะ โอ้โห ถ้ามันหันข้างให้นี่มีสิทธิ์ลุ้นเลยนะเมื่อกี้นะ แต่มันหันหลังให้อ่ะอู้ตัวใหญ่มากเลยนะตัวนี้ ขณะนี้ก็เวลา 17:42 น.มาสรุปผลงานกันนะวันนี้ ไอ้ที่เรียงอยู่นี่เหี้ยวนะคน ไม่ได้ปลาต้องเลี้ยงปลานะ ไหนจับดูดิอ่อนจังวะ
ผมไม่กองหนุน
วันนี้ก็ได้ปลากาย3ตัวนะครับผมได้2ตัว ช่างเด่นได้ตัวหนึ่งอู้ปลาโค อู้ปลาโคใหญ่ ช่อนใหญ่ครับแล้วก็ไอโดปลาแรด ผลงานวันนี้ก็ไม่เหี้ยวนะแต่ว่าปลามันก็หายากนิดนึงนะ ส่วนมากก็จะเป็นปลาแต่งนะ เกมมันมาแต่งมาเยอะแล้ว นี่นะครับ ทีมงาน โนนสูง พิมายนะครับวันนี้เราก็มายิงปลาที่ แม่น้ำมูลอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาของเรานะฮะ ผลงานก็ประมาณนี้แหละครับไม่ได้เยอะครับแต่ก็ไม่แห้ว ปลาเราไม่เน้นเราเน้นมิตรภาพนะครับ แล้วเมื่อวานนะนัดกับช่างเกมแล้วไม่รู้ว่าทีมงานพี่จวบมาด้วยก็เลยไม่ได้เตรียมของอะไรมาให้ มีอันเนี้ยติดกระเป๋ามาด้วยแค่กับแว่นตาอันนึงกับสาย PE อันนึง เอาให้พี่จวบแล้วกันครับเอาไป แจกกันเอากัน คนละเมตร 2 เมตร
แล้วตัดคนละเม็ด
อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทางทีมงานพี่จวบมากๆนะครับที่ต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเรียนเชิญไปที่เขื่อนลำพะเพิงบ้านผมบ้างก็ยิงปลากาย สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
มีดเนี่ย
อยู่ในกระเป๋าอ่ะ ไม่ไปไหนด้วยนะ ลอยอยู่งั้นแหละ
ปลาแรดผมเอาแต่ปลาแรดไป2 ตัวพอ
ครับ
ปลากายก็เดี๋ยวแบ่งกัน กับช่างเกมช่างเด่นไป แต่ปลากาย3 ตัววันนี้ ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วแม่น้ำมูลไม่เหี่ยวนะครับ แจ๋วจัดไป <laughs>